สวัสดีค่ะสาวๆวันนี้เราก็มาพบปะพูดคุยกันอีกวันหนึ่งนะคะ หลังจากที่ในหลายๆคลิปที่พิมพ์ออกไปแล้วก็คือแนะนำในเรื่องการหาแฟนหนุ่มต่างชาติต่างภาษาต่างวัฒนธรรมอย่างที่บอกไปนะคะว่าการเล่นเว็บเดทการเล่นเว็บออนไลน์ต่างๆนั้นทุกคนที่เล่นต้องมีสติมีความ strong มีวิจารณญาณพิจารณาให้ดี โลกความเป็นจริงกับโลกออนไลน์มันไม่เหมือนกันเราต้องระมัดระวังตัวเองกันด้วยนะคะ ในหลายๆคลิปที่ออกไปนั้นก็คือแนะนำในหลายๆจุดแล้วก็ในเรื่องคำเตือนคำแนะนำอะไรต่างๆพิมพ์ก็บอกไปครอบคลุมบางจุดไปแล้วนะคะสาวๆที่สนใจก็ไปติดตามดูกันนะคะวันนี้เราก็จะมาพูดถึงในเรื่องอื่นๆที่เกี่ยวข้องนะคะวันนี้ก็จะมาพูดในกรณีของ การสร้างโปรไฟล์ในเว็บเดทนะคะโดยเฉพาะการเลือกรูปที่ลงนั้นถามว่าสำคัญไหมก็คืออยากจะบอกว่าการเลือกรูปนั้นเป็นสิ่งที่สำคัญมากก็เหมือนกับเวลาที่เราไปซื้อหนังสือนะคะหากเราเห็นปกหนังสือที่สวยงามอะไรอย่างเงี้ยน่ารักน่าเอ็นดูหรือว่าน่าสนใจเราก็อยากที่จะเปิดหนังสือเล่มนั้นอ่านดูก็เช่นกันนะคะอย่างกรณีที่เราเลือกรูปที่สวยเลือกรูปที่น่ารักเลือกรูปที่ดูดีมันก็จะทำให้ หนุ่มๆสนใจเข้ามาดูเข้ามาพูดคุยเข้ามาคลิกเข้ามา say hi say hello กันนะคะอันนี้ก็คือมันสำคัญจริงๆอยากจะบอกว่าวันนี้พิมพ์จะมาแนะนำในเรื่องของการเลือกรูปอะไรต่างๆนะคะเพราะว่า ครั้งหนึ่งนะคะมีพี่ที่สนิทนะคะแกก็เล่นเว็บเดทเหมือนกันอะไรเงี้ยแกสมัครเว็บเดทอะไรเงี้ย พิมพ์ก็ขอแกดูรูปอะไรเงี้ยคือใช้ความรู้ที่ตัวเองเคยมีมาในหลายอย่างนะคะก็คือมาประมวลมาเลือกรูปให้อะไรเงี้ย แล้วทีก็ได้เลือกรูปที่แบบน่ารักอะไรเงี้ยพอไปลงแล้วก็คือเรตติ้งดีก็คือ คนค่อนข้างที่จะให้ความสนใจอะไรต่างๆเข้ามาพบปะพูดคุยกันหลายคนนะคะอันนี้ก็คือ ก็อยากจะเอาความรู้ส่วนตัวของตัวเองนั้นมาแบ่งปันสาวๆนะคะถามว่าความรู้ตัวนี้ได้มาจากไหน ก็คือตอนที่พิมพ์เล่นเว็บเดทเมื่อหลายๆปีแล้วนะคะก็คือว่าในกรณีที่คุยกับหนุ่มบางคนนั้น เรานัดเจอกันแล้วเรามันไม่คลิกเราก็เลยพูดคุยกันอะไรเงี้ยถามสอบถาม ปรึกษาหารือเขาว่าพวกผู้ชายฝรั่งอะไรต่างๆนั้นคือเขาชอบรูปแบบไหน คือเห็นรูปแบบไหนที่คุณจะสนใจแล้วคุณเข้าไปดูนะคะก็คือมีบางคนนะคะก็บอกมาว่าผู้หญิงไทยเรานั้นชอบเลือกรูปที่สวยกว่าตัวจริงก็คือหมายความว่ายังไงก็คือว่าอย่างกรณีเราสวยแค่ 50% อะไรต่างๆแล้วทีนี้เราก็ลงรูปสัก100อะไรอย่างเงี้ยแล้วทีนี้ เขามาเห็นแล้วเขาก็ไม่ประทับใจก็บอกว่าเหมือนกับเราหลอกลวงเขาอันนี้ก็ไม่แนะนำสาวๆนะคะเพราะว่าตอนนี้มันมีแอปพลิเคชันต่างๆที่แต่งรูปให้เราสวยงามเกินหน้าเกินตาเยอะเหลือเกินก็ ไม่อยากแนะนำให้สาวๆใช้แอปนั้นแต่งรูปนะคะก็คือหากเราสวยแค่ระดับ 50 ก็คือแต่งเพิ่มแค่เน้นๆน้อยๆนะคะ อีก 5% หรือว่า 10% อย่าให้มันสูญเสียความเป็นตัวของเรานะคะ เพราะว่าอย่างกรณีเราไปเดทแล้ว แล้วที่คนที่เขามาเห็นเราแล้วเงี้ยเขาก็บอกว่าเฮ้ยมันไม่ได้สวยเหมือนในรูปอะไรเงี้ย คือเราไม่ได้สวยเหมือนในรูป ก็ผิดหวังกันไปนะคะ เขาผิดหวังที่มาเห็นเรา แล้วก็เสียใจที่เขาไม่ให้ความสนใจเอาเราอะไรต่างๆนะคะ ก็ฝากสาวๆไว้นะคะ ว่าให้ระมัดระวังการเลือกรูปนะคะ เราสวยประมาณหนึ่งเราก็ใช้ประมาณนั้นนะคะ แล้วก็อีกประเภทหนึ่งก็คือบางคนนั้น เป็นคนที่สวยมากแต่ว่าถ่ายรูปออกมาไม่ขึ้น ก็คือคนประเภทนี้ก็คือคุณรู้ตัวคุณอยู่แล้วว่า คุณอะถ่ายรูปไม่ขึ้นเราจะทำแบบไหนเราก็แต่งให้รูปเรานั้นใกล้เคียงกับความเป็นจริงมากที่สุดนะคะ เพราะว่าเวลาที่ รูปที่มันใกล้เคียงกับตัวจริงเราแล้ว เวลาที่เราลงแล้วมันก็ ดูดีนะคะ ก็คือเขาคนที่เขามาเห็นเขาก็อาจจะชอบเรา แล้วก็สนใจให้ความสนใจเรา เพราะเพื่อนบอกว่าตอนที่เขาไปเดทผู้หญิงนั้นก็คือว่ารูปในโปรไฟล์นั้นขี้เหร่มาก ก็คือ ไม่มีความงามเลยอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าผู้หญิงอันไหนก็คือเป็นคนพูดจาดีอะไรเงี้ยเขาก็เลยตัดสินใจที่จะไปเดทกับผู้หญิงคนนั้น และเขาก็ตกหลุมรักผู้หญิงคนนั้นเขาบอกว่าผู้หญิงคนนั้นสวยมากอะไรเงี้ย สวยกว่าในรูปมากอะไรเงี้ยเขาก็เลยตัดสินใจที่จะเดทกับผู้หญิงคนนั้นแล้วก็คบหากัน ไปแล้วนะคะ ก็คือไม่รู้ว่าป่านนี้แต่งงานแต่งการกันหรือยังอะไรเงี้ย แล้วในหลายๆคนที่พิมพ์รู้จักมาก็คือก็พูดคุยในเรื่องรูปเหมือนกัน เขาก็บอกว่า คืออยากให้เรานั้นเลือกรูปที่ดูดีถามว่าเลือกรูปนั้นเราจะลงรูปกี่ใบ ก็คืออย่างต่ำก็คือ3ใบนะคะ ก็คือมีรูปโปรไฟล์หนึ่งแล้วก็มีรูปอีก 2-3 ใบนะคะ ที่แบบว่าสามารถที่จะคลิกเข้าไปดูได้ ก็คือรูปนั้นควรจะเป็นรูปแบบไหน ก็คือว่าคุณจำเป็นที่ต้องเอารูปที่แต่งตัวเซ็กซี่ใส่ชุดว่ายน้ำใส่อะไรต่างๆเปล่าพิมพ์ไม่แนะนำนะคะ ในหลายเว็บเดทที่พิมพ์เคยเห็นนะคะ ก็คือผู้หญิงนั้นใส่ชุดบิกินี่ลงอะไรต่างๆนะคะ โอเค คุณอาจจะมีคนมาคุยกับคุณมากมาย แต่ว่าคนที่เขามาคุยเขาก็มองไปอีกแบบหนึ่งนะคะ ก็คือว่า อยากให้เราระมัดระวังการที่เราจะ ถ่ายรูปเซ็กซี่ลงนั้น มันต้องมีเซ็กซี่แบบมี limit นะคะ ก็คือ เพื่อนพิมพ์นะคะเขาก็แนะนำมาคือคนเนี้ยคือแนะนำมาดีก็คือพิมพ์ก็เอาไอเดียของเขามาช่วยๆเพื่อนๆเลือกรูปกันนะคะ ก็คือผู้หญิงนั้นก็คืออันนี้คือพิมพ์ก็หาข้อมูลมาด้วยนะคะ จากบริษัทรับหาคู่ต่างๆ ก็เห็นว่าผู้หญิงนั้นก็คือให้เราใส่เสื้อกล้ามนะคะใส่เสื้อกล้ามที่แบบดูเหมือนรัดรูปหน่อยอะไรเงี้ยก็คือแบบว่าไม่ต้องให้เห็น shape มากนะคะ ก็คือรัดรูปนะคะ ก็คือยังไงอะก็คือเสื้อกล้ามที่ ไม่ใช่เสื้อกล้ามออกกำลังกายหรืออะไรนะคะ เสื้อกล้ามที่ดูแบบว่าเขาไปเที่ยวอะไรกันได้นะคะแล้วก็ใส่กางเกงยีน skinny คือประเทศไทยเรานั้นมีกางเกงยีน skinny ที่แบบสวยๆเยอะอะไรเงี้ยเราก็ใส่กางเกงยีน skinny แล้วก็ใส่รองเท้าส้นสูง คือจะทำให้ช่วงขาเราดูยาวขึ้น แล้วก็ในส่วนของผมก็อยากให้เราทำผมลอนนะคะ อันนี้คือ มันจะทำให้เราดูมี shape แล้วก็เวลาถ่ายรูปคือเราสามารถที่จะถ่ายหน้าตรงอันนี้คือเราต้องดูรูปร่างของเราเป็นหลักด้วยนะคะ ว่าการถ่ายรูปแบบไหนนะก็คือขึ้นอยู่กับรูปร่างของเราด้วยว่าจะใส่เสื้อแบบไหนหรือว่าอะไรต่างๆ และอีกอย่างก็คือว่า เวลาที่เราถ่ายรูปไปแล้วนั้น รูปเราควรจะออกมาแบบดูดีมีเสน่ห์อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็คือว่าหลังจากที่เราถ่าย หลังจากที่เราลงแบบนั้นแล้วก็คือใส่กางเกงยีนสกินนี่ใส่เสื้อกล้ามแล้วก็จะทำผมลอนอะไรเนี้ยก็คืออันนี้ก็คือเหมาะสำหรับคนตัวเล็กๆนะคะ คนตัวเล็กๆร่างบางๆอะไรเนี้ยค่ะ คนตัวหนานิดนึงก็อยากแนะนำให้เข้า Google ดูการถ่ายรูปอะไรต่างๆนะคะ ให้เรามีไอเดีย แล้วก็ส่วนการโพสต์นะคะ1รูปใน3รูปนั้นพิมพ์อยากให้มีรูปแบบนี้นะคะ ก็คือโพสต์ประมาณ 45 องศาก็คือให้เราหันหน้ามานะคะ ก็คือหันหน้ามา 45 องศา คือหันหน้าไปแล้วก็หันหน้ากลับหลังมาให้ 45 องศาเพื่อที่จะให้เราเห็นให้เขาเห็นเชฟเรานะคะ ก็คือเรานั้นดูดีดูสวยอะไรอย่างเงี้ยนะคะนี่ก็ฝากสาวๆไว้นะคะ รูปแบบเนี้ยค่อนข้างที่จะโอเคเลยนะอะไรอย่างเงี้ยก็ฝากสาวๆไว้นะคะ ส่วนรูปอื่นๆก็อย่างที่บอกไปนะคะ เลือกรูปที่ ดูดีแล้วก็ไม่นี้มากนะคะ ไม่ดูเซ็กซี่ไม่อะไรมากนะคะ ก็คือดูเซ็กซี่มีลิมิตแล้วก็ดูมีเสน่ห์แล้วก็สวยนะคะ ก็ฝากสาวๆไว้นะคะ เรามาเจอกันในคลิปต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ